ย้อนอ่านโพสต์เก่าของคุณพ่อโสภณเขียนถึงแตงโมชีวิตเรามีกันสองคนจริงๆท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตที่ก่อให้เกิดแฮชแท็กมาแรงส่งท้ายสัปดาห์แฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมล่าสุดบนโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์โพสต์ข้อความที่คุณพ่อโสภณคุณพ่อของแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นางเอกสาวชื่อดังเคยเขียนลงบนอินสตาแกรม แอทโส underscore superdad เมื่อหลายปีก่อนก่อนที่ท่านจะป่วยหนักและจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสามโดยโพสต์ดังกล่าวที่คุณพ่อโสภณเขียนนั้นเป็นการบอกเล่าเรื่องราวทรงจำของตนเองในฐานะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลเอาใจใส่ลูกสาวสุดที่รักอย่างสุดกำลังนับตั้งแต่ที่ได้ตัดสินใจแยกทางกับคุณแม่ของแตงโมนิดาซึ่งในขณะนั้นเธอมีอายุได้เพียงสามขวบอีกทั้งคุณพ่อโสภณยังได้เขียนทิ้งท้ายด้วยข้อความสั้นๆที่ยืนยันความผูกพันแน่นแฟ้นระหว่างตนเองและลูกสาวด้วยว่าชีวิตเรามีกันสองคนจริงๆเก้ากรกฎาคมห้าแปดครอบครัวที่มีกันสองคนที่บอกว่าครอบครัวเรามีเพียงสองคนเพราะได้หย่ากับคุณแม่เขาตั้งแต่น้องโมมีอายุประมาณสามขวบหลังจากนั้นสองคนพ่อลูกก็ตระเวนอาศัยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่บ้างเช่าทาวน์เฮาส์หลังรามอยู่บ้างตามประสาพ่อลูกลำพังสองคนชีวิตที่ผ่านมาทุลักทุเลพอสมควรด้วยความเป็นพ่อที่ต้องออกไปทำงานตามปกติกลับบ้านเย็นบ้างค่ำบ้างแล้วแต่งานในความรับผิดชอบจะแล้วเสร็จซึ่งแปลว่าระหว่างวันน้องโมต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอาศัยเพื่อนบ้านมาเป็นเพื่อนบ้างไม่มีใครเป็นเพื่อนบ้างด้วยความรักที่มีให้แก่กันเกินร้อยเราก็ผ่านวันเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นมาได้ด้วยดีพอสมควรด้วยสภาพข้อเท็จจริงดังกล่าวผมมีความสามารถเลี้ยงลูกได้ดีเพียงแค่นี้ครับที่เหลือเป็นพระพรจากพระเจ้าที่ให้น้องโมแข็งแกร่งและเป็นเด็กมีความคิดดีจึงมีวันนี้เป็นแตงโมภัทรธิดาที่ท่านทั้งหลายได้รู้จักก็โตจากเด็กที่ไม่เคยได้รับการถักเปียไปโรงเรียนจากคุณพ่อเพราะพ่อถักเปียไม่เป็นจนทุกวันนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม ห้าแปด มารู้ทีหลังความจริงจากการเลี้ยงลูกที่ยังเล็กๆอยู่โดยมีคุณพ่อเพียงคนเดียวในชีวิตเขาเป็นทุกอย่างของเขาเราจำเป็นจะต้องพูดความจริงกับเขาทุกอย่างโดยไม่ปิดบังและต้องพยายามให้เขาเข้าใจมีเหตุมีผลอย่างมากที่สุดการที่คุณพ่อต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับเย็นโดยไม่ได้อยู่กับเขาก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าเราต้องออกไปทำงานเพื่อได้เงินเดือนมาเป็นค่าเล่าเรียนค่าขนมของเขาเป็นค่าเช่าบ้านที่ได้อาศัยอยู่กันซึ่งดูเหมือนเขาจะเข้าใจเพิ่งมาทราบจากพี่จริงเพื่อนบ้านที่แสนดีที่คอยมาเป็นเพื่อนเล่นคอยหาข้าวหาปลาให้น้องโมตอนคุณพ่อยังกลับไม่ถึงบ้านเมื่อไม่กี่ปีมานี้ว่าหลายครั้งทีเดียวในตอนเช้าที่คุณพ่อขับรถออกไปทำงานน้องโมจะวิ่งร้องไห้ตามรถคุณพ่อไปจนถึงปากซอยต้องรีบวิ่งตามไปอุ้มมาและไม่บอกให้คุณพ่อทราบเพราะกลัวว่าจะไม่มีใจไปทำงานเพิ่งมาเล่าให้ฟังเร็วๆนี้ครับชีวิตเรามีกันสองคนจริงๆขอขอบคุณภาพโส underscore superdad แตงโมนิดาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ